สวัสดีครับนะครับผม เพจคมซาวด์นะครับ บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาเจอกันนะครับ เช่นเคยนะครับผม วันนี้เจอกันครับผมต้นเดือนเลยนะครับ วันที่ 1 เมษายนนะครับ 2566 นะครับผม ใกล้แล้วพี่น้องนะครับ <laughs> ใกล้จะถึงเทศกาลสงกรานต์กันแล้วนะครับผม วันนี้นะครับผมเราก็มีนะครับสินค้านะครับนำมาให้กับพี่น้องเราได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับ ถือว่าเป็นสินค้าขายดีนะครับ ประจำร้านประจำช่องเลยก็ว่าได้นะครับ วันนี้เราได้มา 2 เครื่องด้วยกันนะครับ ใครสั่งตอนนี้นะครับผมนะครับ รับประกันว่าทันใช้งานในช่วงเทศกาลสงกรานต์อย่างแน่นอนนะครับนะ แต่ถ้าใครช้ากว่านี้นะครับ ไม่รับประกัน <laughs> นะครับผม นะครับ อ่ะ ก่อนอื่นเลยนะครับผม ก่อนรับชมคลิปทุกครั้งนะครับ ฝากพี่น้องนะครับ กดติดตามหน่อยเด้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางเพจ ช่องทาง Facebook หรือจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับ เพจก็คมซาวด์นะครับ บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ ส่วน YouTube ก็จะเป็นคมซาวด์ซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ ข้อความเพจนะครับ ถ้าผมไม่ได้ตอบกลับยังไงนะครับ ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับ เพราะว่าข้อความเพจเนี่ยมีปัญหานะครับ พี่น้องนะครับที่เห็นสินค้าตัวไหนนะครับที่ผมอัปเดตลงไปนะครับ แล้วชื่นชอบนะครับ ก็นะครับแนะนำให้พี่น้องโทรสายตรงเลยเด้อนะครับ แนะนำให้โทรสายตรงเลยนะครับ มานะครับ วันนี้เข้าเรื่องเข้าราวกันเลยนะครับ สินค้าสวยๆนะครับ มาพร้อมกัน 2 ตัวด้วยกันนะครับ โน้ตบุ๊คพร้อมโปรเจกต์โซน่าคาราโอเกะนะครับ เสียงดีๆนะครับ หลายท่านได้ไปแล้ว โอ้ นะครับ ถูกอกถูกใจนะครับ ผมก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ วันนี้เรามี 2 รุ่น 2 ยี่ห้อนะครับ ผมมานำเสนอให้กับมิตรรักแฟนเพลง <laughs> โอ้ นะครับ เว้าปานนักจัดรายการพี่น้องนะครับ <coughs> วันนี้นะครับผมมาชมนะครับเครื่องที่ 1 กันเลยนะครับ เป็น Acer นะครับ นี่ Acer นะครับ สวยๆพี่น้องนะครับ Acer i3 นะครับ แรม 8 นะครับ ตัวเครื่องสภาพสวยนะครับ แบตเก็บไฟ 2 ถึง 3 ชั่วโมงนะครับ มีการเปิดใช้งานของโปรแกรมนะครับ ใครที่รับสินค้าแล้วนะครับ ไม่เข้าใจว่าการใช้งานใช้ยังไงนะครับ ดูตรงนี้ได้เลยนะครับ กดขึ้นจะมีวิธีบอกตั้งแต่เปิดเครื่อง ตั้งแต่เปิดโปรแกรมนะครับ ตั้งแต่การเล่นเพลงต่อเนื่องนะครับ การหยุดเพลงนะครับ ผมแจ้งหมดเลยนะครับ อ่ะ มาดูสภาพเครื่องรอบๆนะครับ แป้นพิมพ์ต่างๆ ใช้ได้ทุกตัวนะครับ แป้นพิมพ์ต่างๆ ใช้ได้ทุกตัวนะครับ สภาพตัวเครื่องสวยมากนะครับ โอ้ย มันคือเลื่อนบ่ได้เนาะบาดนี้ <laughs> นะครับ ดูครับ ดูนะครับ รอบๆ นะครับ โอ้ นะครับ สวยงาม พระราม 8 พระราม 9 นะครับ ตัวจริงนะครับ สวยมากครับผม 95 98% เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ผมก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น i3 แรม 8 นะครับ ราคาแบบโอนอยู่ที่ 5,700 บาทนะครับ ราคาแบบโอนอยู่ที่ 5,700 บาทนะครับ ราคาจัดส่งแบบปลายทางบวกเพิ่ม 300 บาทนะครับ ราคาแบบจัดส่งปลายทางบวกเพิ่ม 300 บาท ทุกเครื่องนะครับ แต่แบบโอนเครื่องนี้นะครับ เอาไปเลยราคา 5,700 บาทนะครับ ราคาก็จะอัปเดตขึ้นสูงตามสเปคของเครื่องนะครับ รับประกันไม่สะดุดแน่นอนนะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องที่ 2 ก่อนนะครับ เราจะมาทดสอบซาวด์ให้กับมิตรรักแฟนเพลงได้รับฟังกัน <laughs> โอ้ นะครับ เว้านัวหัวม่วนเนาะพี่น้องเนาะ พอได้หัวครับผม มันเอานะครับ มาดูที่เครื่องนี้นะครับ HP โอ้ นะครับ ตัวนี้งามแฮงพี่น้องครับ ประเภทความสวยพี่น้องครับ พอๆ กันครับ กินกันบ่ลงนะครับ สองเครื่องนี้นะครับ เหลี่ยมม่งๆ เลยพี่น้องนะครับ ใครยังหาอยู่นะครับ รีบเลยทักเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Core i5 แรม 8 นะครับ i5 แรม 8 นะครับ i5 แรม 8 ตัวนี้พี่น้องครับ เบิ่งนะครับ งามพี่น้องครับ HP นะครับ สวยงามเหลี่ยมม่งๆ เลยพี่น้อง นี่นะครับ นี่เลยนะครับ โอ้ นะครับ สวยงามจริงๆ นะครับ มาพร้อมกับโปรเจกต์โซน่าเหมือนกันนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ โน้ตบุ๊กเรานะครับ เน้นใช้งานที่โปรแกรมคาราโอเกะนะครับ แต่นะครับ โปรแกรมต่างๆ โปรแกรมพื้นฐานพวก Microsoft Word อะไรต่างๆ นะครับ การทำงานหรือว่าโปรแกรมการออกแบบนะครับ เราก็จะลงไปให้เหมือนกันนะครับ ใช้งานพื้นฐานได้หมดเลยนะครับ แต่ที่เป็นตัวเด่นๆ เลยจะเป็นในส่วนของโน้ตบุ๊คพร้อมโปรเจกต์โซน่านะครับ ตัวนี้สภาพสวย แบตเก็บไฟนะครับ 2-3 ชั่วโมงนะครับ แป้นพิมพ์ต่างๆ ใช้งานได้หมดนะครับ สภาพสวยงามมากพี่น้องนะครับ เลี่ยมเมาๆ เลยนะครับ มานะครับ ทีนี้เราจะมาทดสอบนะครับ ซาวด์นะครับ ปกติก็ทดสอบซุคลิปละพี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็สิทดสอบอีกคือเก่านั่นละ <laughs> อยู่ไสล่ะบัดนี้สายข่อยนะครับ สักครู่เด้อนะครับ อาจจะเวียนหัวนิดนึงนะครับ แม้กระทั่งคนถ่ายก็เวียนหัวพี่น้องนะครับ ปั๊บ เดี๋ยวลองตัวนี้เลยนะครับ เชิบนะครับ มือถือคนเดียวพี่น้องนะครับ มันก็เลยอยากจะสั่นนิดนึงนะครับ เปิดโปรแกรมก็เหมือนเดิมครับพี่น้องครับ บางคนได้ไปแล้วนะครับ เปิดแค่โปรแกรมเดียว โปรแกรม Extreme นะครับ มันไม่มีเสียงนะครับ เพราะว่ามันควบคุมผ่านระบบ N Sound นะครับ ต้องดับเบิลคลิกตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ ปั๊บปั๊บ ดับเบิลคลิกก็คือคลิกสองครั้งละพี่น้องครับ คลิกสองเทื่อเร็วๆ ปั๊บปั๊บ พร้อมกันนะครับ เดี๋ยวรอนะครับ รอโปรแกรมให้มันขึ้นแบบนี้นะครับ รอสักครู่ รอสักครู่นะครับ จริงๆ นะครับ เรียบร้อยนะครับ เมื่อโปรแกรมขึ้นมาแบบนี้เห็นเครื่องดนตรีครบหมดแล้วนะครับ เราก็มาคลิกที่คำว่า Extreme Karaoke นะครับ ปั๊บปั๊บ นี่นะครับ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ หมายความว่าโปรแกรมคาราโอเกะของท่านพร้อมที่จะใช้งานนะครับ เราไปตัดเมโลดี้นิดนึงนะครับ เลื่อนเมาส์ขึ้นมาข้างบนสุดจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปกากบาทตรงรูปดอกลำโพงได้พี่น้องเด้อนะครับ ฟับ เรียบร้อยนะครับ พิมพ์เพลงได้เลยนะครับ เพลงใดเนาะ อ้าว บ่มีลิขสิทธิ์บัดนี้ เอาโชว์วง โชว์วง โชว์วงคือเก่าแล้วพี่น้อง พิมพ์ได้เลยนะครับ ปั๊บ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ เสียงสแนร์ปกๆ เลยพี่น้อง ทอม 1 ทอม 2 นี่ โอ้ เหมือนจริงมากพี่น้องครับ เอาอีกสักเพลงครับผม ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ โอ้ นะครับ เสียงดีมากนะครับ ชุดกลองนี่ครับ ทอม 1 ทอม 2 สแนร์นะครับผม เหมือนกลองดนตรีสดเลยนะครับ เสียงดีนะครับผมนะครับ ต้องลองแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่มีโน้ตบุ๊กนะครับ พร้อมใช้ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นะครับผม ก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดมาได้เลยเด้อนะครับ 063-0564876 นะครับ ทั้งสายตรงแล้วก็แอดไลน์นะครับ เบอร์เดียวกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ราคานะครับ ผมแจ้งไปเท่าไหร่เนาะ <laughs> นะครับ HP นะครับ i5 แรม 8 นะครับ อยู่ที่ราคา 5,900 บาทนะครับ เอ้ย 5,800 บาทนะครับ 5,800 บาทนะครับ เครื่องนี้นะครับ i3 แรม 8 อยู่ที่ราคานะครับ 5,700 บาทนะครับ ต่างกันแค่ 100 บาทนะครับ อ่ะ นะครับ รีบเลยนะครับ ใครสนใจตัวไหนก็นะครับ รีบกริ้งกรางกันเข้ามาเลยพี่น้องนะครับผม อ่ะ นะครับ คลิปนี้นะครับ โอ้ ข่อยแจ้งราคาถืกบ่ดิฮะ <laughs> อ่ะ ถืกบ่ถืกก็บ่เป็นหยังดอก เอาตามนี้แหละพี่น้องนะครับผม 58 นะครับ 57 นะครับ สนใจตัวไหนทักทายมาได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เสียสละเวลามารับชมการรีวิวสินค้านะครับ คลิปนี้ก็จากลากันไปนะครับ คลิปหน้าจะเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ